สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็จะมารีวิวเป็นจี้1สลึงสวยๆให้ได้ชมลวดลายกันจ้า ใครที่ชอบงานดอกไม้นะคะ แนะนำเป็นชุดนี้เลยนะคะ แต่ละตัวงานคือสวยมากๆ มีทั้งแบบฉลุลาย แล้วก็แบบลวดลายธรรมดานะคะ งานจี้หัวใจทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีแบบหัวใจซ้อนนะคะ หัวใจแบบคล้องกันหรือว่าแบบงานสองสีก็มีนะคะ หัวใจพิกุลก็มีจ้า จี้นักษัตริย์นะคะ ก็จะมีลวดลายแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นลายดอกไม้แล้วก็ตัวงานนะคะ เป็นงานจี้สามารถห้อยใส่แบบสร้อยข้อมือหรือว่าสร้อยคอสวยๆได้ค่ะ แฟชั่นต่างๆนะคะ ก็จะมีอยู่ในชุดนี้เลยนะคะ มีทั้งแบบทองล้วนแบบติดพลอย รับรองว่าแบบลายสวยทั้งนั้นค่ะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นตัวจี้ลายมังกรนะคะ เป็นงานขัดทรายแบบจิกลายนะคะ อันนี้ก็แบบขนาดประมาณเหรียญบาท แบบจี้ดอกคาเมเลียติดพลอยนะคะ จะประดับพลอยตรงกลางนะคะ 1 เม็ดจ้ะ อันนี้ก็สามารถใส่กับเป็นพวกสร้อยข้อมือได้นะคะ สร้อยคอก็สวยค่ะ ก็จะเป็น feel แบบจี้ดอกไม้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมี2แบบนะคะ มีเป็นงานทองคำขาวแล้วก็งานทองล้วนนะคะ อยากหาจี้ใส่กับ choker ตัวนี้แนะนำนะคะ ตัวนี้จะแบบระยิบระยับนะคะ แบบเป็นขัดทรายรอบๆ ตัวลายสวยมากๆค่ะ จี้องค์พ่อร5ก็มีนะคะ มีทั้งแบบทรงกลมนะคะ แล้วก็แบบทรงไข่เนาะ ตัวทรงไข่จะมีทั้งงานติดพลอย แล้วก็ตัวงานกรอบทองนะคะ ชุดนี้สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นจี้ลูกคิดความหมายดีๆนะคะ แบบคิดเงินคิดทองนะคะ ใส่กับสร้อยข้อมือสวยๆสักเส้นก็ได้นะ จี้ทอง1สลึงนะคะ ลายสวยๆถูกใจนะคะ น่าจะมีหลายแบบเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบแบบไหนสามารถทักมาได้เลยนะคะ